แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
หน่อยโรนัลโดหน่อย
ส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัสดี
ทุกคนเงียบก่อนนะขอเปิดคลิป
สวัสดี ค่ะทุกคน
เงียบก่อนเงียบก่อนสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ
สวัสดีค่ะทุกคน
Blue Lock เช่นเดิมเลยครับ
Bluelock ค่ะ อี พี นี้จะมาสอนสาวๆเตะบอลเป็น
สวัสดีค่ะ
อี พี สองมีสาวเพิ่มมาอีกสองคนคือพี่อันปังกับพี่มาดาแล้วก็พี่เอลิเหมือนเดิมอ่ะทุกคนเข้าเข้าเลย
อายุกองหน้ากองหน้าได้บอล
ลืมไปว่ามีพี่ฟีฟ่ามาด้วยพี่ฟีฟ่าจะมาช่วยสอน
ไปแล้วนะ ได้
ช่วยแบทสอน อ่ะให้สาวๆอยู่ไหน
เรียกว่าสาว
อยู่ล็อบบี้ค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามินิเกมมาเลย
เล่นละ
เข้าเกมมาเลย
อ้าวต้องอยู่ทีมต้องอยู่ทีมที่มันเป็นสีขาวอ่ะ
อ่ะผู้หญิงอยู่ทีมสีขาวไปเลยผู้ชายอยู่ทีมน้ำเงิน
ผมผม ผม เฮ้ย เมื่อกี้ผมใช้ตัวละครลีโอแล้วผมคัดลอก
อ้าว จะลงมาทีมน้ำเงินจะลงมาทีมน้ำเงิน
skill ตัวพี่สาวๆอะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรทีมอะไรก็ได้เราจะมาช่วยสอนไง อ่ะ
ผมใช้ลีโอ
ให้ให้ให้
อนุญาตขโมยงอนเอ้ยบอล
แบทแมนแบ
ขอบอลหน่อย
ถ้าจะเขาถ้าเกิดอยากขโมยบอลกดสไลด์อะกดสไลด์คือการแย่งบอล
ทแมน เออสอน
รู้ว่ากดอะไรเล่นยังไงระหว่างเพื่อนเล่นตัวเอง
ถ้าเกิดอยากเดาะบอลก็ หันจอลงแล้วก็เตะแล้วก็กระโดด
พี่มาดากับพี่อันปัง
โอ้ย
แบทแมนยืนเฉยๆแล้วให้พี่อันดากับพี่อันปังมามามาลองแย่งบอลวิ่งมาที่บอล
มาดา ไม่ใช่ ไม่ใช่อันดาค่ะ
เฮ้ย คนแปลกหน้าเข้ามาเล่นด้วยแล้วเขาก็แย่งบอลเรา
ชื่ออะไรนะมาดา
คนแปลกหน้าเข้ามาด้วยแล้วพอ
ใช่ค่ะ
แล้วพอคนแปลกหน้าที่หนู
แล้วก็ไม่ใช่อังปังค่ะ
add กับเขาเขาก็มาเล่นแบบไม่ปกติ
อันปัง
อันเอออันปันไงอันปัน
อัน อันที่โรงเรียนหนูใช่ไหม
อยากจะบ้าตาย
ไหนอะทำไมไม่เห็นสาวๆเลยอะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไหนดูซิว่ามันอยู่เซิร์ฟเดียว
ขาหัก มันเตะไม่โดนเนี่ย
ซอฟ ซอฟเดียวกันแต่คนคนอื่นอ่ะที่ไม่ใช่พี่ พี่ เอฟ ซี ที่เขามาเล่นด้วยเขาตามมาพอเขาตามมาเขาก็เล่นแบบจริงจังอ่ะ
อ่ะแล้วเขาตามมาได้ไงอะ
โอ้
เขา เอฟ ซี หนูแล้วเขาก็ตามมาไงลืมเหรอที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี ชอบตามหนู
คนแปลกหน้าเข้ามาอีกแล้ว
ไม่ใช่นี่มัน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 เซิร์ฟวีพี่เอลิแล้วเขาตามมาได้ไงอะ
งั้นนะผมใช้สูตรจริงจังที่พี่เอฟ
ทีมเมอร์เลอร์
ซี สอน เฮ้ยอติจะบ้าผมผมด้วย
เขาไม่ใช่เพื่อนหนู
อ่ะแล้วเขาเข้ามาได้ไงไหนเมื่อมันมันเซิร์ฟ
เฮ้ยโรนัลโดเขาโรนัลโดได้ ulti แล้วโรนัลโดก็เปิด ulti เลย
ひざまずけ、ブルーロック。
น่าจะให้ล็อกเซิร์ฟเวอร์อะแต่แต่มันต้องเติมอะเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เก้าเก้าอะแล้วไง
ใครใครมีใครมี
ล็อกเซิร์ฟเวอร์ได้ไหม
ใครมี Robux
เอฟ ซี
พี่ฟีฟ่าได้เติมไหม
ตัวค่ะ
ร้อยยี่สิบ
พี่พี่ฟีฟ่าเติมไหม
ตีอยู่ร้อยยี่สิบ
ผมเติมเยอะสุดแปดร้อยแต่ Robux ผมหมด Robux ผมเหลือห้า Robux เอง
พี่ฟีฟ่ามีล็อกเซิร์ฟไหม
โอ้
มีมีมีผมผมมีผม
อ่ะอย่างนั้นก็ไป
ผมซื้อไว้ละ
ไปเซิร์ฟ
ไปไปเซิร์ฟพี่ฟีฟ่าอ่ะ stop คลิปก่อน
โอ้ย
ไป
ตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ของพี่ฟีฟ่าแล้ว
โอ้ ยถ่ายไม่ได้อยู่แล้วช่างมันไม่ถ่ายละ
ได้ซื้อ
อ่ะมา สอนสาวๆ
เข้ามาแล้วค่ะ
ป้าครับผมผมใช้ตัวละครลีโอมันเก่งไหมลีโอผมใช้อยู่
อ่ะแย่งแย่งบอลแบทให้ได้สาวๆแย่งบอลแบทให้ได้
ดีอยู่ดีอยู่แต่แต่มันมันก๊อป
แบท
skill ไงยกเว้น world class นะ world class
แป๊บนึงนะแบท
ก๊อปได้
ไอ้แบท
แม่แบทใช้ ulti แบทใช้ ulti
กอล์ฟ skill โอเค
เอ้ ย
ก๊อปใครก็ได้
เอ้ย
แบ็คมาก่อน
อืม
มามาแย่งบอลแบทให้
ก๊อปก๊อปก่อน
แม
ได้
ว
เดี๋ยว skill
แบ็คสู้ๆเราอยู่ทีมเดียวกัน ไม่ใช่แบ็คแบ็คสู้ๆนะ
ใช่ผมผมตัวผมดำตัวผมดำใส่หูแมวอะที่ที่มันติดอ้าวไม่เข้า เดไม่เข้าอะ
อันปันเลี้ยงมา
อ่ะให้ สอน
อุ้ยขอเป็นการส่ง
สาวๆสอนสาวๆแย่งบอล บอกสิว่าต้องแย่งยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแย่งบอลสาว
ยังไงอ่ะ
โอ้ย
อี skill
นั่นทีมเดียวกัน
เย็น
เอ้ยเราก็มันไม่ค่อยหิว
โบโบ โบโบโบ โบ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแบทจะสอนสาวๆหม่งบอลนะ
เย็น
โอ้ย
เฮ้ยเล่นแบบสอนสิไม่ใช่เล่นจริงจังเอาใหม่
ใช่ คลิปนี้คือการสอนสาวเตะบอล
ถูกต้อง
เออจริงจั
เฮ้ย
อันปันไปไปยิงเลย
ง อ่ะไหนนะ
เฮ้ย
อ่า
คลิปนี้สอนไม่ใช่เล่นจริงจังใครเนี่ยเฮ้ยคนอื่นเขาจอยมา
เบาๆ เบาๆเตะออกเลยพี่ฟีฟ่า
คนอื่นอ๋อ
อีกคนเหรอ
ไม่ใช่คนอื่นนะมันพี่ฟีฟ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็โกเป็น เอ ไอ ไง
ใช่
เฮ้ยใครแย่งอ่ะ
อ่ะ
รีแรงอ่ะโอ้
ทุกคนมายืนตรงกลางสนามเดี๋ยวแบทจะสอนหม่งบอล
เล่นจริงจัง
โอ้ย
ไม่ใช่เล่นเอ้ยเล่นสอน
ไม่ใช่เล่น
ไม่ใช่จริงจัง
ไม่ใช่เล่นจริงจัง
ปันเลี้ยง อันปันไม่ใช่จริงจังแป๊บนึง
มามา ทุกคนทุกคนหยุดก่อน stop stop <laughs> อ่ะเอาบอลมาให้แบทเดี๋ยวแบทจะหม่งบอลให้ดูแล้วก็ทุกคนทำตามนะอ่ะแบทบอกวิธีการคือ
หันหันจอให้ให้ให้หัน
หันจอลง
หันจอลงให้เหมือนเหมือนมองพื้นอ่ะแล้วก็เตะแล้วก็กระโดดขึ้นอย่างนี้
ก็ จะขอลองได้ไหมขอลองได้ไหมเอ้า
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่
ให้แบททำให้ดูรอบนึงก่อน
แบท
เอา
แป๊บขอลองได้ไหมอ่ะ
แบทแบท
ไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ติดไม่ติดมันไม่ติด
ขอลองคนที่สองขอลองคนแรก
เอาเอา
แบทฟังก่อน
ขอลองคนแรก
ไม่ติด แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าจะหม่งบอลน่ะ ตอนเตะบอลน่ะให้ชาร์จเต็มให้ให้ชาร์จเต็มเลย
เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด กดผิดกดผิด
ขอคนแรกได้ไหมอ่ะ
ให้ชาร์จเต็มเลย
กดผิด
แบทแมนฟังพี่ฟีฟ่าก่อน
ขอคนแรกได้ไหมขอลองคนแรก
ให้ชาร์จหลอดให้มันเต็มเลยตอนตอนจะเตะโมงอ่ะ
ไม่ติด ไม่ติด
ชาร์จหลอดให้เต็มก่อนพี่ฟีฟ่าบอก
พลังคนแรก
มันจะติดง่ายมันจะติดง่ายอย่างนั้นมันติดยาก
อ่านั่นแหละชาร์จหลอด ได้ยัง
ขอหน่อย
มาคนสอนยังทำไม่ได้เลยจ้า ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่ะต่อไปให้พี่เอลิ
เออขอคนแรก ขอคนแรกขอคนแรก
อ่ะ เอาบอลมาให้พี่เอลิ
มาได้อย่าขโมย
อ่ะเข้าแถวเข้าคิวเข้าคิวเข้าคิว
โอ้ย
อ๋อมาดาอย่าแย่ง
เข้าคิวทีละคนอ่ะ
บอลอยู่นู่น
พี่เอลิอ่ะแบทแมนสอนว่าต้องทำยังไง
ใช่
เดี๋ยวนี้เราขอคนที่สองนะ
อ้าวเราคนที่สองแล้วนี่
ก็งั้นเราคนที่สามก็ได้
ยังไงอ่ะ
อ่ะแบทบอกพี่เอลิดิต้องทำยังไง
กระโดดแล้วก็เออ
กดหันหันจอลงพื้นนะลงพื้นแล้วก็กดเตะแล้วก็กระโดดไวๆอะ
หายจะลงพื้นแล้วหายจะลงพื้นแล้ว
หันจอลงพื้นแล้วก็กดเตะแล้วก็กระโดดไวๆอะหันจอ เตะเตะก่อนครับเตะแล้วก็กระโดดอะ อย่างอย่าง
ขอคนที่สาม
อย่างอย่างอย่าง
ขอลองไหนขอลองไหนยังไม่ได้กดเตะเลยตอนนั้นยังไม่ได้กดเตะเอา
ให้พี่ฟีฟ่าพูดดีกว่า
กดเตะแล้ว
เตะ
แบท
ให้พี่ฟีว่าพี่ฟ้าพี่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 ฟีฟ้าพูดดีกว่า
อัดพื้น ให้เตะอัดพื้นอ่ะให้เตะอัดพื้นหันหน้าลงแล้วก็เตะอัดพื้นอ่ะ
ใช่
ตอนหม่งให้หันหน้าลงเลยนะ อย่าหันหน้าสูงเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยฟ้าเลย
อย่างนี้อย่างนี้
ขอลองขอลองใหม่ได้ไหมแม่ขอลองใหม่
มาเดี๋ยวผมไปเก็บบอลให้อ่ะ เดี๋ยวผม
อย่าทำเร็วเกินทำทำให้มันแบบไม่ต้องรีบอะทำช้าๆก็ได้
เย้ มาดา
เอาบอลไป
อ้าว
อ้าว
แย่งแย่งศัตรูกัน
คุณขโมยอ่ะผมขอแบทแล้วนะ
ไม่รู้ อยู่ดีๆมันก็มาเดินที่ตัวเราขนาดเราอยู่นิ่งๆแล้ว
กระโดดใช่ไหมแล้วก็
กดเตะก่อนเตะ
ไม่ใช่เตะก่อนเตะพื้นอะ
เตะแล้วก็กระโดดอย่างนี้อย่างนี้อย่างอย่างอย่าง
ไม่ได้ ขอลอง ขอใหม่ขอเอาใหม่ขอเอาใหม่
อย่างที่ฟีฟ่าเมื่อกี้
คุณลองเยอะสุดในเอนี้
มันมันจะยากมันจะยากขึ้น
ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากแย่งบอลคือกดสไลด์คือการแย่งบอล มาเดี๋ยวให้บอล บอลไปนู่นแล้ว
แม่ขอหน่อยนะ เอาบอลมาเผื่อไม่รู้
ใครอยู่ใคร
จะจบหนึ่งเกมแล้วเนี่ยเพิ่งแปดนาทีเอง
กดอะไร
แต่ไม่ค่อย ได้อ่ะ อ้าว
ขอก่อนขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
แต่ผมกำลังจะทำเลย
เสร็จแล้วเราขอด้วย
ได้ยังได้ยัง ทำได้ยัง
ตัวละครผมมันสามารถก๊อป skill คนอื่นได้เลยมาเอาบอลไปที่เอลิเอา
ขอก่อนขอก่อน
เดี๋ยว
ไม่ได้ทำ
สามสาวหม่งนะ
อ๋อ
เราเล่นแต่พื้นฐานก่อนเราเล่นแต่พื้นฐานก่อน
มาเดี๋ยวให้บอลเดี๋ยวให้บอลนะ
ไปไปยืนเต้นเชียร์ไป
แม่ถึงหน่อย อ่ะฝึกทำอย่างนี้ก่อนเตะอัดพื้นไปก่อนเตะเตะธรรมดาไม่ต้องชาร์จเต็มนะเตะธรรมดาอัดพื้นไปก่อนเนี่ย เอาเข้ามาได้เงี้ยกดรัว
เฮ้ยอันนี้ผมยังไม่ได้เรียนเลย
เดี๋ยวอันนี้ไปให้พี่ฟีฟ่าสอนอีกนิดนึงนะ
เตะพื้นไปรัวๆแบบเตะพื้นไปรัวๆเลย
<laughs>
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
จริงๆด้วย โอ้ my
ใครได้
god god อ้าวบักบักไม่กี่บัก ก่อนพัด
โอ้ยแรง
ขอลองหน่อย
มันจะแรงเมื่อไหร่ ขอขโมยหน่อยขอขโมยหน่อย จึ๊บ ไหนเหรอ ยังไงอ่ะ
กระโดด
เฮ้ยโดนมาลาแย่งมาดาวแบดโดนมาลาแย่งมาผู้หญิงแย่ง
โอเคได้เลยเดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมแย่งคืนให้
ขโมยกันแล้วขโมยมาดาขโมยมาดากับเพื่อน
เนี่ย
ทีมเดียว
โอ้ยอะไรอะไร
มันแม่งเลย
กัน
ใครใครได้อ่ะ
พี่ พี่พี่
อุ้ยแรง
บอกให้สอนสาวเตะบอล
อยู่ดีๆมาเล่นจริงจังกันเฉยเลย
เดี๋ยวค่อยเล่น
พี่ซังนี่
แป๊บนึงแค่นั่งถ่ายคลิปอยู่
แป๊บ
โอ้ยล้ม
ฝึกฝึกไปง่ายๆก่อน
คนที่มาแย่งบอลผมอ่ะไม่ใช่ทีมผมไม่ใช่ทีมผมหมดเลยอ่ะ อ้าวโดนแย่ง
หนูไม่ได้แย่งนะ
นี่แย่งคืนเลย
แบทสอนคนหม่งได้ยัง
ฮะ
ทุกคนหม่งเป็นยัง
ยังไม่เป็น
ทุกคนหม่ง
ฝึกเตะอัดพื้นมาก่อนเนี่ย
ก็ว่าแล้วทำไมถึงไม่กินข้าวเที่ยง
เอลิ
ทุกคนหม่งเป็นยัง
อ่ะ น้องมองไปเลยนิดนึงแบบ
มงมงยังไม่เป็นเลยอ่ะ ฝึกเตะอัดพื้นมาก่อนปะ
พี่พี่มาดาหม่งยังไม่เป็นเหรอ
พี่มาดายังไม่เป็น
เตะอัดพื้นมาก่อน
หนูก็ยังไม่เป็น
เลย
แบ
ก้มหน้าถึงพื้น
ขอขโมยหน่อยครับ
ทสอน
แล้วก็เตะไปเรื่อยๆอ่ะ
ขอขโมยนะครับ
กดเตะรัวๆอะ
แต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้บอลเลย
เอาบอลให้ใครนะ พี่เอลิให้พี่เอลิสอนซ้อมมั่ง
ก่อนให้พี่เอลิซ้อมก่อน
งั้นเราขอดูเฟซก่อน
เต้นเต้นให้กำลังใจ
เออ แบ่งไม่ได้
อ่ะโชว์ไปดิ
วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะขโมย ไม่ได้อ่ะ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้แบทดูก่อนให้แบทก่อน
อ่าแบททำให้ดูแบททำ
เตะหม่งนะแบบหม่งนะ
อ่าแบบมง
บอกยังไงอ่ะ
เอาจอลงพื้น
โอ๊ยเอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงมันโดนใครไม่รู้
แล้วยังไงบอกด้วยดิ
เดี๋ยวมีสติกันหมดเลยได้ป่ะ
ไม่ผมผมลีโอผมลีโอ
แชร์จอได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์จอให้ดู
ผมลีโอ
ดูแชร์หน้าจอได้หมดเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอ
ผมคัดลอก skill พี่ ของพี่พี่ พี่พี่ฟรีไฟไม่ได้
ดูแชร์หน้าดูแชร์จอได้ไหม
ต่อไปถ้าต่อไปคือ
นี่ใครเอาบอลให้เลยอ่ะ
กากามารุ
ไม่ถ้าต่อไปสอนสอนอันต่อไปก่อนเลยที่เรียนมาก็คือถ้าสมมุติว่าอ่ะใครได้อันติพี่มาดา
เฮ้ย พี่บาท ใช้ skill สามเลยนะ มันจะมี skill อยู่ข้างล่างอ่ะ กดอันที่สามอ่ะ
โอเค
เนี่ย
ใช่ใช่ได้
พี่ปา
สวัสดีครับน้องแบบที่เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
เอ่ย
พี่เวีย พี่เวียครับผมเปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับ
เป็นใช้ตัวอะไรอ่ะ
ใช้ลีโอครับ
อ่ะ
ลีโอมันดีไหมอะผมใช้ลีโออยู่อะมันดีไหมอะ
โอเค มันมันสามารถมันก็ถือพี่ถือว่าให้มันดีเพราะว่ามันสามารถก๊อปก๊อปตัวพี่ได้แต่ไม่สามารถก๊อปตัวสีขาวได้นะ
ไอเด็กชื่อก๊อฟ
เด็กขี้ก๊อปเมื่อกี้ใครพูด
ก๊อปได้แค่ตัว
ไม่ได้
ใครพูดว่าเด็กขี้ก๊อปเมื่อกี้
ก๊อฟรถใครไม่
ทำไมรู้
เมื่อกี้ใครพูดว่าเด็กขี้ก๊อป
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเอาก็มาคือก๊อฟไว้
<laughs>
ไม่ใช่ก๊อป
มันเป็นสเกลของมัน
ใครพูดเด็กขี้ก๊อป
อะไรอ่ะเขาไม่ได้ชื่อก๊อป เขาเป็นเกย์
เมื่อกี้พี่เวียบอกว่าเขาเป็นเค
เขาเป็นเกย์
เอา
เฮ้ย
ไปเตะ ต่อต่อไป
โดนแบ็คขโมยเฉยเลย
หน้าบึ้งแล้ว
ครับผม
ไม่ทันอ่ะ
เย้ทีมทีมชนะแล้
อยู่ในแมปอะไรกันอ่ะ
นี่เรานี่เรายังไม่ได้
ว
แมนอัดคลิปอยู่ครับไปทำแบบนี้อ่ะต่อไปนะทุกคนสาวๆก็คือถ้าสมมติว่า มีคนจะมาแย่งบอลเราเอา
ยาเรี ยว
เอาบอลอันนี้พี่มาดา
พี่มาดาเตะให้เธอ้
โอ
อ่ะสาวๆมาเรียนอันต่อไปเร็วๆมาเรียนอันต่อไป
มาเรียนอันต่อไปอ่ะ
ไม่หนูยังบอกไม่เป็นเลยแล้วหนูก็ไม่ได้บอก
เดี๋ยวก่อนสิ
แล้วหนูก็ยังไม่ได้บอก
เรียนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปฝึกหม่งกัน
อ๋อ อ๋อคนนี้
อ๋อ
เรียนก่อน
ไม่ทันอ่ะ
ก็คือไปไปริมริมขอบสนาม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต้องเราจะไปต้อง
ไป สมมติเราอยู่ขอบสนามใช่ไหมแล้วมีคนจะมาแย่งบอลเราใช่ไหมให้เราเตะเข้ากำแพงแล้วมันก็จะเด้งบอล
แล้วเราก็จะได้กลับไปหาศัตรูที่เก็บที่
มันต้องเด้งกลับมาหาเรา อ่าอันนี้คือ
ไม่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 ผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะผมมีวิธีวิธี
โอ้ no
แบทแมน
แต่พื้นไปเรื่อยๆอะง่ายๆ สิ่งมา
นี่อ่ะแย่
ผมมีอีกวิธีครับ
เออ
อีกวิธีหนึ่งคืออะไร
ผมมีอีกวิธี
นี่
ถ้าสมมติว่ามีศัตรูมาแล้วเขากำลังจะกดสไลด์เราให้เรากดเขาให้เรากดเลี้ยงลูกฮะกดเขาว่า
เฮ้ยพี่เอดีได้ตี
dribble
ดิโบ
มันจะเป็นการหาคู่คู่ศัตรูทำให้คู่ศัตรู เอ่อล้มไปชั่วขณะแล้วก็สามารถมีเวลาวิ่งหนีได้ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ในดูแชร์หน้าจอเห็นนะปะ
ไม่เคยมีคนมา
ทำไมกดตื่นขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
เมื่อวานอ่ะ ผมเล่น Roblox อยู่อ่ะมีเคยมีคนมาสไลด์ผมแล้วผมกด dribble แล้วมันได้จริงอ่ะขาเขาหักไปเลยอ่ะ
ใช่ น้องแบดควรทำวิธีนั้นแต่ถ้ามันมาเยอะๆอะ
น้องแบท
ถ้าน้องแบดกด dribble เลยคนไม่ได้กดอ่ะน้องแบดกดกระโดดเลยมันจะเป็นมันจะเป็นการแบบเหมือนเอาบอลข้ามหัวเราแล้วมันก็จะข้ามหัวศัตรูไปด้วยอ่ะ
แบท ผม
แต่
แล้ว
ชื่อแบ
แต่แต่
เรา
ทผม
ไม่แนะนำให้ใช้
สามารถทำอะไรได้เลย
ผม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 ไม่ได้ชื่อแบทครับผมชื่อแบท
อ๋อ
พี่เวียเขาติด
แต่แต่ไม่ค่อย
เขาติดเรียกแบท
ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย
ให้สาว
ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่ครับเล่นอะไร
แป๊บนึงขอขอยืมบอลกันเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดูวะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ค้างอ่ะ
ไม่ติด
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟของพี่ฟีฟ่า
ตอนนี้เล่นบูล็อกอยู่ครับ
คือสอนสอน เอ่อ พี่เอ้ยสอนสาวๆเตะบอล แต่เหมือนไม่ได้สอนนะเนี่ย
ให้ผม ไม่สอนครับให้ผมเข้าไปช่วยสอนครับ
ได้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 เวียเข้ามาเลยเลยเดินมาเจอแบทมา
เป็นเป็นเพื่อนกันยัง
อันนี้มีกี่คนเนี่ยมีผู้หญิงหมดเลยเห
ก่อนนะ ได้
มีผู้หญิงสามคนผู้ชายสองคน
รอ
พี่เวียเข้ามาก็จะเป็นชายสามหญิงสาม
เอลิเอาเลยเอลิ เอลิเอาเลย จะพูดเล่นเป็นใคร
พี่เอลียังใช้ skill ulti ยังไม่เป็นเลย
ตอนนี้อยู่เซิร์ฟอะไรกันตอนนี้อยู่เซิร์ฟอะไรกัน
สอนไปแล้วครั้งที่แล้วอ่ะพี่เอลียังไม่ได้เลย skill ulti เฮ้ย
ใคร
เอลิเอาเลย
ใครได้ ulti
เซิร์ฟมีใครอะดิ
พี่เอลี
อ่ะแบ็คสอนสอน
เซิร์ฟมีใคร
ulti
ไม่พี่เอลีใช้ skill ulti ได้เลยเนี่ยดูเนี่ย
อยู่เซิร์ฟมีใครอะที่เข้าไม่
เข้าไหมเข้าไหมรุด
เอ
ได้อะ
ไม่เข้าแน่นอนเข้า
อนั่นแหละเอลิ
เข้าวะ ไม่เข้า
เอาเกือบเข้าแล้วว่ะปันหยิบเลยหยิบแล้วเตะ
ไม่เข้า
น้องแบ๊กน้องแบ๊กอยู่เซิร์ฟมีใครที่ไม่สามารถเข้าได้อะ
ปันหยิบแล้วเตะ
อ๋อเซอร์บีพี่ฟีฟ่าครับ
ฟีฟ่า
คะแนนมาเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่ง
ที่เข้าไม่ได้ที่เข้าไม่ได้
เวีย เวีย add ฟีฟ่าก่อน
พี่เวีย พี่ฟีฟ่าก่อน
เดี๋ยวส่งชื่อไปให้แอนมา ในไลน์เนี่ย
ในไลน์ฟีฟ่าส่งไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคครับ thank you thank you ขอบคุณมากพี่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แบทแมนคลิปคลิปนี้แบทแมนจะอัดแค่ยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวยี่สิบนาทีแล้วจะปิดคลิป
โอเค
หนูมีคลิปที่อัดนานที่สุดก็คือหนึ่งชั่วโมง
ไม่ เลยก๊อปปี้ก๊อปปี
ทุกคนทุก
คลิป
้
คนทุกคน
ผมที่อัดนานที่สุดคือน่าจะสี่สิบเอ็ดนาทีไม่
โอ้ยทำสิ่งนี้ก่อนฝึกเตะเตะพื้นไปเรื่อยๆก่อนอะเตะพื้นไป
เดี๋ยวละ
เริ่มเริ่มจากริม
แบบนับ
เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ
ซอ
อยากให้สอนอีกท่าหนึ่งแล้วอ่ะ
ซอตุกิง โกส
เอาละ
เดี๋ยว รับก่อนเดี๋ยวรับก่อน
หนูไปก็ได้หนูแบตหมด
สู้ รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
หนูไปก็ได้หนูแบตหมดแล้ว
อ้าว
อะไรนะ หนูไปก็ได้หนูแบตหมด โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
เข้าโกแบบไม่เข้าโกแบบไม่ฟินเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะ
มีใครส่งใครส่ง โอเคครับวีบุย
ดูลุย
แบทแมนสอนสาวๆทำเตะบอลต่อ
โอเค
ผู้หญิงเหลือกี่คนเนี่ยกำลังจะเข้าไปช่วย
ชาย
สอน
ชายเอ้ยหญิงเหลือสองคนชายเหลือสามคนแล้ว เย้เข้าโกแบบฟินฟิน
สอนสาวเตะบอลต่อ มา
ไม่บอก
มาดิ
มา มา มาสอนสอนหม่งบอลให้ได้มา
เดี๋ยวผมเป็นโปรให้ดูผมเป็นโปรให้ดู
ใคร ใครเปิดเพลงปิดเพลงหน่อย
ใครเปิดลิงกัง
ผมเป็นโปร
ใครร้องลิงกังกูลิกูลิกูลิวังสางสาง
โกเนี่ยใครเปิดลิงกังโก ว่าฟังลิงกังโกอะลิงกังโก
ลิงกังกูลิกูลิกูลิวังสางสาง
มา มา มาสอน มา สอนพี่เอลิกับพี่มาดาหม่งบอลให้ได้ก่อนเร็ว
พี่มาดาแบตหมดแล้วพี่มาดาไปกิน
อ่ามาหมด
ให้ใครสอนให้ใครสอนครับ
ข้าว
อ๋อให้ให้แบทสอนก่อนให้แบทสอนเอลิมาเอลิมาหม่งบอลให้ได้
ลิงกังคือริกูริอุชิโดใช่ แพ้แน่ Oh no
ใครอะ
มีแต่คนขโมยหนูบงมงบอลน่ะ
เวียส่งมาเวียส่งมา
แบทแมนให้ให้พี่เอลิลองหม่งบอลบอลก่อนหม่ง
บอลน่ะ อย่าเพิ่งสิพี่เวียอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่
ลิง
ไม่ต้องโมโห
เวียพี่เวียให้ให้พี่เอลิ ลองหม่งบอลก่อน ได้ยัง
No
ไม่รู้อ่ะ
oh no no way no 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 it no
อ่าอ่ามงมง
no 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 no
มง
รู้สึกว่ามัน
no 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 no
หม่ง บอลมันมันจะยากเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่
no no no
มงไม่เป็น
งั้นสอน
เดี๋ยวผมสอน
รู้สึกว่าหม่งบอลมันยากอ่ะ
พื้นฐาน
ผม
งั้นสอนแบบพื้นฐานสอนพื้นฐาน
งั้นเตะอย่างนี้ก่อนไหม พื้นฐานอย่างเงี้ย
ที่ผมสอนแบบ
ก่อน
ทำอย่างเงี้ย
พื้นฐานได้
เตะไปเรื่อยๆเตะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้คือพื้นฐานเลย
เออเออสอนอ่าสอนเตะ
เตะแบบไปเรื่อยๆผมเป็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
ไม่อันนี้เราสอนสอนสาวให้เตะบอล
เนี่ย เริ่มจากเนี้ย เริ่มจากเนี้ย เตะตรงนั้น
อ่ะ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 พี่เอลิมาลองทำให้พี่เอลิลองทำ
แต่ ทำไปได้ทำไปได้แล้วก็ทำไปได้เลย
อาลีกังกือ
อ่ะ
ลีกังกือลีกูกดกดเตะรัวๆกดเต็มอ่ะ
อ่ะให้พี่เออ่ะพี่ชิโดเอ้ยพี่ชิโด
แต่หน้าลงแต่หน้าจอ
พี่เวีย
พี่
ลงให้
เอา
พี่เวีย
มันให้เราเห็น
ให้พี่เอลิ
มา
ให้เห็นหัวตัวเองให้เห็นหัวตัวเองอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไร
อ่ะแบทเอาบอลให้พี่เอลิ
ให้เห็นหัวตัวเองแล้วก็กดเตะกดเตะ
โอเคหนูให้พี่เอลีแล้วกดเตะรัวๆ
กดยังไง กดอะไร
กดรัวๆ
กดเตะเลย
กดเตะรัว
เตะพื้นอ่ะ
กดเลย
ๆเฮ้ย
พื้นพื้นอ่ะ หันหน้าใส่พื้นอ่ะหันหันหน้าใส่พื้นอ่ะปรับ
ตับหมูตับหมา
หันกล้องใส่
เดี๋ยว
ซาโมซาโมซายา
เดี๋ยวให้อีกวิธีหนึ่งให้อีกวิธีหนึ่ง
พี่เอลีเอาไป พี่เอลีอยู่เดี๋ยวผมให้บอลพี่เอลีเอง เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วอ่ะลอง ลองลองเลยค่ะ
อ่ะลอง ไม่ใช
ได้ยัง
่
ยัง
เออได้ได้ได้แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะไอ้ stamina
ย่อยจริงใครอีก คือมามีสี่
และ
อ่ะลองให้พี่เอลิทำ
เอาบอลไป
เอาบอลไปอ่ะ
อย่ากดกระโดดก่อนกด
เตะเตะเตะพื้นนะเตะพื้นนะเตะไปเรื่อยๆห้ามกระโดด
กดเตะก่อนแล้วค่อยกระโดดนะเตะแล้วก็กระโดดนะกดเตะแล้วก็กระโดดอย่างนี้อย่างนี้ เตะแล้วก็กระโดด
อย่างนี้เหรอ
ไปได้ไปได้เดี๋ยวทำให้ดูไปได้
อันนี้หันหน้าหันหน้าลงพื้นแล้วหันจอลงพื้นแล้ว
เออเนี่ยโหทำไมเขามงเก่งจัง
แบทแบทแบท อ่ะ
หนูก็มงเก่ง
มันจะไม่ยากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะ
อันนั้นพี่อันนั้นพี่เวียไงที่สอนหนูมง
แต่มีอีกวิธีหนึ่งสำหรับพี่เออร์ลีนะมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับพี่เออร์ลีนะ ง่ายมากเลยนะ
ฝึกเตะอย่างนี้ก่อนไหม
พี่เวียเป็นพี่หรือพี่เอลิเป็น
มันไม่ได้
มันแบบง่ายมากเลยนะ
ทุกคนเป็นพี่แบทหมดเลย
ไม่ใครตัวกันระหว่างพี่เอลิกับพี่เวีย
เนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้
พี่เวียกับพี่เอลิน่าจะใกล้ๆกัน
ทำได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอลที่ไหนบอลจะเข้าโก
พี่เวียอายุอะไรอ่ะ
ลิงกางกูลิงกางเมื่อกี้บอลเกี่ยว
กูริกูริกูริวาซันเลียงตังกูเลียงตังกู
อ่ะปิดคลิป สำหรับคลิปสอนสาวเตะบอลขอปิดแค่นี้นะคะ
ลิงกางกู
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
สำหรับเราไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนึ่งแชร์ ซอยชื่อ
บุยบุย